การสกัด DNA จากแก้วมังกร อุปกรณ์มีดังนี้ ครก สาก น้ำสะอาด เกลือแกง แก้วมังกร แก้ว3ใบ ช้อนชา ช้อนโต๊ะ ผ้าขาวบาง มีด เขียง เอทิลแอลกอฮอล์ 75% น้ำยาล้างจาน ขั้นตอนการทำมีดังนี้ค่ะ 1. นำแก้วมังกรมาปอกเปลือกและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้ง่ายต่อการบด 2. นำแก้วมังกรที่หั่นไว้ใส่ในครกและบดให้ละเอียด 3. เมื่อบดแก้วมังกรที่ละเอียดแล้ว ตักใส่ลงไปในแก้วที่เตรียมไว้ 4. เติมเกลือแกง 1 ช้อนชาลงไปในแก้วมังกรที่บดไว้ โซเดียมคลอไรด์จะช่วยให้ DNA สลายได้ดียิ่งขึ้นค่ะ 5. เติมน้ำยาล้างจานลงไปในแก้วที่เตรียมไว้ และเจือจางด้วยน้ำสะอาด ผสมให้เข้ากัน 6. เติมน้ำยาล้างจานที่เจือจางแล้วลงไปในแก้วมังกรที่บดไว้ คนให้เข้ากัน เพราะในน้ำยาล้างจานจะมีสารลดแรงตึงผิว จะทำให้ผนังกั้นของเซลล์แตกออก และ DNA ก็จะออกมาจากเซลล์ค่ะ 7. นำผ้าขาวบางมากรองส่วนผสมที่ผสมไว้เมื่อสักครู่ เมื่อกรองเสร็จแล้วจะได้สารสกัดหยาบออกมาแบบนี้ค่ะ 8. นำเอทิลแอลกอฮอล์ 75% ที่แช่เย็นไว้ ค่อยๆเทลงมาผสมในสารสกัดหยาบ ต้องค่อยๆเทห้ามเกิดฟองนะคะ 9. รอ 5-8 นาที เนื่องจาก DNA ไม่ละลายในแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์จะทำให้ DNA ตกตะกอนออกมาเห็นเป็นเส้นใย DNA ค่ะ